สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับวันนี้ก็อย่างที่เพื่อนๆคอมเมนต์ไปจากคลิปที่ผมขับไปเมื่อรอบที่2นะครับออกตัวรอบที่2รอบที่3เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาใหม่เป็นคลิปหน้านะครับแต่เราจะจัดทรงคลิปนี้ใหม่ก็คือให้มันแบบดูเชงๆนิดนึงและก็มีคนคอมเมนต์มาครับผมคือผมว่าคอมเมนต์เนี่ยน่าจะเป็นคอมเมนต์ที่ดีที่สุดนะครับเพื่อนๆจากที่เพื่อนๆดูอาการรถผมที่มันวูบปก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 ตอนเกียร์หนึ่งนะครับมีคอมเมนต์เดียวเท่านั้นครับผมที่คอมเมนต์แล้วผมว่าดีที่สุด พี่ครับเปลี่ยนหัวเทียนเถอะครับ ผมไม่คิดเลยครับว่าจะมีคอมเมนต์นี้ออกมาคือผมเนี่ยก็คิดไม่ถึงนะครับว่าไอ้ที่สะดุดเนี่ยอาจจะเป็นเพราะหัวเทียนก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นเพราะน้ำมันเครื่องเยอะเกินไปนะครับที่เราใส่น้ำมันเครื่องไป เราใส่เป็น1ลิตรเปล่าวะ 0.8 ผมจำไม่ได้ว่าอ๋อดีมเราใส่ไป 1.8 เนี่ยถูกแล้วแต่ว่าโซนิกเราใส่ไป2ลิตรนะครับก็ตามนั้นมีคนคอมเมนต์มา ผมชอบใจมากๆเลยครับเพื่อนๆคอมเมนต์นี้เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะระเบิด ตรงนี้ออก เป็นทรงเดิมก่อนดูก่อนนะครับทรงเดิมดูก่อนเพราะว่าผมเบิกชิ้นท้ายมาผมไม่อยากระเบิดท้ายไง คือระเบิดบางคนท้ายมาแล้วเราระเบิดชิ้นท้ายครับมันไม่คุ้มนะ แพงครับ โอ้โหไปเดี๋ยวเราจะไปซื้อหัวเทียนด้วยแล้วเราก็จะมาเปลี่ยนดูแล้วเรามาออกตัวกันอีกทีนะครับมาดูกันว่ารอบนี้เนี่ยมันจะวอดเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับแต่ เกียร์หนึ่งมันวอดเฉยๆนะแต่อาการนี้มันเป็นมานานแล้วแต่ผมก็ไม่ได้แก้แต่พวกคอมเมนต์นี้เปลี่ยนหัวเทียนผมจัดให้ครับโอเคครับเพื่อนๆคือผมซื้อมาแล้วแต่ไม่รู้ว่าซื้อมาถูกหรือผิดนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองไขของเดิมดูก่อนถ้ามันผิดก็ซื้อใหม่หรือมันเป็นดรีม125ก็ไม่รู้นะครับไปเราลองใส่ดูก่อนนะครับ
Come another in my direction. So thankful for that, such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day.
นี่ครับเพื่อนๆใครรู้ว่าสีแบบนี้นะครับ น้ำมันบางหรือน้ำมันหนาหรือน้ำมันอะไรเพื่อนๆคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ นี่เพื่อนๆเห็นสีหัวเทียนไหมครับ ใครรู้ว่ามันเป็นยังไงคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยจะชัดหรือเปล่านะครับ เนี่ยมันเป็นสีแบบนี้นะครับใครว่ายังไงคอมเมนต์มาแต่ผมว่าหลักๆแล้วผมน่าจะต้องเปลี่ยนหัวฉีดนะครับไม่น่าจะต้องเปลี่ยนหัวเทียนมั้ง เพราะว่าดูจากสภาพน่าจะบางนะครับที่ผมดูเนี่ยน่าจะบางนะ โอ้โห หรือว่าเป็นทรงนี้ครับเพื่อนๆทรงนี้เนี่ยก็ได้นะแต่ผมอะหลักๆแล้วผมไม่ชอบไอ้ชิ้นกลางเนี่ยเพราะว่าพอเราใส่เบาะนี้นะครับมันดูแบบมันโล่งไปเห็นไหม เนี่ยมันโล่งนะครับเพื่อนๆคือเราไม่ชอบไงเดี๋ยวเราจะถอดชิ้นกลางออกแต่ชิ้นท้ายเนี่ยผมอาจจะไม่ถอดนะครับเพราะผมชอบทรงเดิมทรงที่ว่าเราใส่อยู่ตอนแรกนะครับมันสวยกว่าแต่ใส่อันนี้ครบมันก็เท่เหมือนกันนะครับผมบอกแล้วสวยมากของจริงนะครับเพราะฉะนั้นไปเดี๋ยวเราถอดชิ้นนี้กันแล้วเรามาดูทรงตอนเสร็จกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's
หรือจะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆคือแบบนี้เนี่ยเขาก็ทำกันเยอะนะเมื่อก่อนนะครับในสนามเนี่ยส่วนมากเขาจะไล่แบบนี้นะเขาไม่ได้ใส่บังลมนะครับแต่ผมคิดว่าผมอยากบีบบังลมนะครับเดี๋ยวเอาเป็นคลิปต่อไปแล้วกันนะเพื่อนๆว่าบีบบังลมไหมก็คอมเมนต์มานะครับแต่ผมว่าถ้าเกิดบีบบังลมแล้วก็ จะเป็นทรงนี้ใส่บังลมผมว่าน่าจะสวยนะครับก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับแต่เราจะบีบบังลมให้เพื่อนๆดูแน่นอนแต่ใจจริงผมก็กลัวมันจะแตกนะครับเพราะของโก๋นิวเนี่ยบีบไปปุ๊บแตกโอ้ผมนี่เสียดายเลยครับตอนนั้นนะตอนนี้ว่าเราเห็นของโก๋นิวใหม่ๆนะครับสวยมากสีเหลืองอะแต่พอบีบไปปุ๊บแตกจบเลยครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเราจะใส่กันนะครับมาดูกันว่าใส่แล้วจะหล่อไหมนะครับก่อนที่เราจะรับชมคลิปกันต่อวันนี้ผมก็มีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับนั่นก็คือเว็บ SINW10 นะครับเว็บนี้เนี่ยผมบอกเลยนะว่าเปิดมายาวนานและก็มั่นคงปลอดภัยด้วยเกมเนี่ยเขามีให้เลือกเยอะมากๆครับเพื่อนๆและเกมที่ผมจะมาแนะนำนะครับนี่เลยครับเพื่อนๆเกม Crazy Bomber นะครับเกมนี้เนี่ยเล่นง่ายมากๆและถ้าเกิดเพื่อนๆมีปัญหาอะไรเพื่อนๆสามารถสอบถามแอดมินได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับเขาพร้อมตอบตลอดและเพื่อนๆอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องอาโคยน้อยนะครับเพราะเขามีสิทธิพิเศษรับโบนัสเพิ่ม 20% ทุกคนนะครับย้ำว่าได้ทุกคนและใครที่เป็นสายเกมอื่นสล็อตบาคามีครบจบที่นี่เลยครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็แอดไปได้เลยครับผมที่ @inw10 นะครับหรือว่าแอดเทพ10นั่นเอง
Come and move that in my direction. So thankful for that, such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. Let me tell 'em I love how you put it on. The only you know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más.
นี่นะครับตอนนี้ก็ออกมาเป็นทรงนี้แล้วนะครับแต่เดี๋ยวเรามาดู ข้างนอกกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ผมว่ามันก็แปลกๆนะ มันไม่ค่อยเหมือนกับทรงเดิมนะครับพออยู่ตอนนี้นะ เพราะว่าเราก็ชินกับการที่ว่าใส่เฟรมครบเพราะว่าใส่เฟรมครบเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสวยพอสมควรพอเราถอดออกเนี่ยมันก็จะแปลกๆนิดนึงเดี๋ยวเรามาดูข้างนอกกันครับผมโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็คือรถเราเสร็จแล้วนะครับเรียกได้ว่าเสร็จตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่เนื่องจากว่าคลิปตอนที่เราถ่ายตอนจบเนี่ยมันมีปัญหาครับเพื่อนๆคือเรามาถ่ายดูตอนกลางคืนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะ work แค่ไหนทรงนี้แต่ผมบอกแล้วมันไม่ค่อยคือนะครับคือมันไม่ได้สวยเหมือนสีเอฟเฟกต์คือตอนที่เราใส่สีเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะสวยกว่านี้ถ้าเกิดว่าเราทำทรงนี้นะแต่พอเป็นทรงสีแดงเนี่ยมันรู้สึกว่ามันแปลกๆนะครับแต่ทรงสีแดงเนี่ยถ้าใส่เฟรมครบผมบอกเลยครับว่า very good นะไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะไปดูทรงตอนนี้กัน นี่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราให้ดูทรงแบบกระจายกระจายนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมันไม่ค่อย ในความคิดผมนะผมบอกเลยว่าไม่ work นะครับแต่เราจากโชว์ถังมีเนียมคือจริงๆเพื่อนๆก็คอมเมนต์บอกว่าให้เปลี่ยนเบาะดำใช่ไหมใจเราก็อยากเปลี่ยนนะครับแต่เราว่าจะใส่เฟรมครบเหมือนเดิมนะครับเพราะถ้าเราใส่เฟรมครบเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สวยมากๆครับเพื่อนๆ คือเนี่ย มันโชว์ถังแล้วมันโชว์ชุดนี้ไง คือมันจะแบบมันก็จะแปลกตาอีกอย่างหนึ่งนะครับมันไม่ได้เป็นแบบว่าตลอเสียเกินไปนะครับ ก็เรียกได้ว่าใครอยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับน้องดีมและใครอยากให้ผมออกตัวแบบเต็มระบบแบบออกตัวแบบมืออาชีพเลยคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสเตอร์ใหม่แล้วเราก็จะออกพุ่งแบบใหม่นะครับเราจะเอาสเตอร์ใหญ่ๆเลยแล้วก็พุ่งต้นนะครับเอาแบบว่าจับไปเลยส่วนเรื่องน้ำมันเนี่ยน้ำมันบางนะครับตามที่เพื่อนๆเห็นก่อนต้นคลิปนะครับน้ำมันบางเราก็ ไม่รู้ว่าต้องเพิ่มหัวฉีดหรือต้องเพิ่มอะไรไหมนะครับใครว่ายังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับและก็นี่คืองานปัจจุบันครับผมหลักๆประมาณนี้ท่อเกมก็เป็นสีดำนะครับ ใครอยากให้ทำอะไรเจ้าดีมคอมเมนต์มาส่วนเจ้าโซนิกเนี่ยคือมันจอดอยู่ครับเพื่อนๆคือ ผมว่า นี่ครับผมเพื่อนๆเจ้าโซนิกนะครับเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยคือมันจะมี regulate ของตัวปั๊มติ๊กนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมอุด regulate กับช่างเจตอนครั้งแรกนะครับช่างเจเขาก็ทำครั้งแรก คือเขาถอด regulate ตรงนั้นออกเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมสั่งปั๊มใหม่แล้วถ้ามันยังใส่ปั๊มนี้เนี่ยน้ำมันมันจะจ่ายไม่เสถียรนะครับก็เดี๋ยวเรารอ ตัวเสื้อปั๊มติ๊กมาใหม่นะครับแล้วเราก็จะ run-in โซนิกให้ดูกันและก็ เรือนนะครับก็ติดตามคลิปโซนิกแล้วกันผมถ่ายไว้ให้ดูแล้วนะครับ และใครมีความคิดเพิ่มเติมนะครับที่อยากให้ผมเปลี่ยนอะไรอีกก็คอมเมนต์มาเนาะเพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเต็มแล้วมันไม่สามารถใส่อะไรได้แล้วนะครับเพื่อนๆคือถ้าเพื่อนๆมีอะไรแนะนำจริงๆก็บอกมาได้แต่กล่อง API เนี่ยเราเน้นเป็นกล่องเดิมนะครับ โช้คใช่ไหมเพื่อนๆคอมเมนต์โช้คพอสก็ใจเย็นๆนะครับโช้คพอสเพราะว่าทรงโช้คนี้มันก็ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วนะในความคิดผมนะหรือว่าใครมีความเห็นต่างก็คอมเมนต์มาได้แต่ผมมองแล้วโช้คนี้ก็โอเคอยู่แต่มันเหมือนมันจะตายแล้วนะครับเพราะว่ามันกระตุกทีนึงเนี่ยคือกระตุกทั้งคันเลยนะครับ โคตรสุดอะแต่โช้คหน้าก็ล็อกแค่ครึ่งเกณฑ์นะครับ คือหลักๆก็เต็มแล้วดีมเนี่ยเต็มแล้วส่วน125เนี่ยก็ผมอาจจะไม่ได้ซื้อก่อนนะครับเพราะโปรเจกต์ผมจริงๆผมพูดเลยว่าผม มีโปรเจกต์จะ จุดๆแต่ผมไม่รู้จะเซอร์ไพรส์เพื่อนๆไหมนะครับหรือมันอาจจะไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์แต่มันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงของผมอีกรอบนึงนะครับอาจจะ ตกไปอีกรอบนึงก็ไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันในอนาคตส่วนคลิปนี้ไปแล้วครับเพื่อนๆมีเซอร์ไพรส์แน่นอน
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, yeah.